สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ใช่เราต้องมีความสุขทางใจเป็นปกติ อันนี้คือไม่ได้อิงกับหลักศาสนาใดเฉพาะแต่เป็นหลักสากลโลกเป็นหลักพื้นฐานของมนุษย์จริงๆเลยเท่านั้นเองอะค่ะ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับน้องลูกหมูหรือคุณหทัยรัตน์ จตุรวัฒนากันไปแล้วถึงเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กที่ผ่านมาที่ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่โหดร้ายจนทำให้ชีวิตพลิกผันกลายเป็นคนที่ต้องอยู่ในโลกมืดมาจนถึงปัจจุบันนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าความสำเร็จต่างๆที่เกิดจากความสุขของน้องลูกหมูจนกลายเป็นกวีนิพนธ์เจ้าของนามปากกาที่ชื่อว่ารินศรัทธา กาญจนวตีมาจนถึงทุกวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ น้องลูกหมูครับหลังจากที่น้องลูกหมูเข้าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์นะครับเอกการประชาสัมพันธ์หลังจากสำเร็จการศึกษาออกมาได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่เราศึกษามาไหมครับ
คือพอเราเรียนจบเนี่ยก็พยายามเนี่ยไปสมัครงานในบริษัทต่างๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลายบริษัทอะค่ะไม่ได้มองว่าเรามีความรู้ความสามารถในด้านใดแต่เขามองว่าเราเป็นคนพิการก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำงานกับเขาได้
ครับ
แค่นั้นเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่บริษัทเดียว มันก็มีหลากหลายบริษัทที่เราไปสมัครกับเขาแล้วก็ได้รับคำตอบประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึก มันน่าจะไม่ใช่ทางเราแล้วล่ะทางนี้ค่ะ
ครับ
ก็ทำยังไงล่ะ ก็ตอนนั้น มีเงินจากการซื้อขายหุ้น คือตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็ซื้อขายหุ้นไปด้วย เพื่อที่จะหารายได้ในการเป็นค่าข้าวค่าน้ำค่าทำงานกลุ่ม
ครับ
เราก็พอมีเงินอยู่บ้าง ก็เลยนำมาลงทุนเปิดร้านขายเครื่องดื่ม ประมาณร้านขายปลีกอะค่ะ ขายเครื่องดื่มบำรุงกำลังให้กับพี่ๆผู้ใช้แรงงานใน
อืม ครับ
บริษัทที่คุณแม่ทำงานอยู่ ก็ทำเริ่มต้นตั้งแต่เรียนจบเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยละกับการที่ถูกปฏิเสธโดยไม่ถามเหตุผลใดๆว่าเราสามารถทำอะไรได้หรือเปล่าเนี้ยค่ะ
ครับ
ชีวิตนักเขียนแบบจริงจังเริ่มต้นตอนไหนครับ
แบบจริงจัง เอาจริงจังจริงๆอะนะลูกหมูมองว่าตอนเด็กๆอะลูกหมูจริงจังกว่าตอนนี้เยอะ ตอนเรียนหนังสือ
<chuckles>
<laughs>
จริงจังมาก เพราะว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยไงคะ เราแค่เรียนแล้วก็ทำการบ้าน
ครับ
แล้วพอเราเซ็งจากการทำการบ้าน ความขี้เกียจมันจะเข้ามา เราก็ใช้วิธีการเขียนกลอนเนี่ยเป็นการผ่อนคลาย เรารู้สึกว่าเราจริงจังกว่าตอนนี้เยอะ ตอนนี้มันจะมีคำว่าขี้เกียจเขียนงาน แต่เมื่อก่อนมันไม่มี
<laughs>
แต่ว่าน่าจะเริ่มจริงจังก็นับในช่วงที่ เรามีหนังสือกวีนิพนธ์เล่มแรกอะค่ะ น่าจะประมาณปี 2557 ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นปีที่ลูกหมูได้รับปริญญา
อืม
แล้วทางผู้ใหญ่ของทางสมาคมกวีร่วมสมัยท่านก็อยากที่จะทำหนังสือรวมต้นฉบับสักเล่มหนึ่งให้เป็นของขวัญวันรับปริญญา ท่านก็ร่วมกันตีพิมพ์หนังสือชื่อรินศรัทธา เป็นรวมกวีนิพนธ์ทั้งหมด 48 ชิ้น เป็นต้นฉบับที่เขียนตั้งแต่วัยมัธยมจนถึงเรียนจบอะค่ะ
ครับ
ลูกหมูครับ รินศรัทธา กาญจนวตี เป็นนามปากกา มีที่มาอย่างไรบ้างครับ
คำว่ารินศรัทธามีครูกวีผู้ล่วงลับท่านหนึ่งอะนะคะ ท่านได้เขียนไว้ให้ ซึ่งจริงๆลูกหมูก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามา ใช้เป็นนามปากกา ลูกหมูตั้งใจจะใช้เป็นชื่อหนังสือเล่มแรก ก็เลยใช้ชื่อหนังสือว่ารินศรัทธา แล้วพอทำไปทำมาตัวเราเองกลับรู้สึกชอบกับชื่อที่ท่านมอบไว้ให้ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ารินศรัทธาแล้วยังไงต่อมันสั้นไป ต้องมานั่งใส่นามสกุลให้ตัวเองค่ะ ก็เลยมานั่งคิดว่าจะใส่อะไรดี คำว่ากาญจนวตีอะค่ะ มาจากคำว่าการจนะ ซึ่งเป็น นามของครูกลอนผู้ล่วงลับก็คือท่านสนธิการกาญจนาถถ้าในแวดวงกวีจะขนานนามให้ท่านว่าท่านเป็นเจ้าพ่อกลอนรักซึ่งลูกหมูเองก็รู้สึกประทับใจกลอนรักในสมัยนั้นอยู่แล้วนะคะก็เลยรู้สึกเคารพรักท่านมากๆก็เลยนำคำว่าการจากชื่อของท่านเนี่ยมาส่วนคำว่าวตีคือตอนที่ลูกหมูเป็นเด็กๆแล้วก็ตอนที่ยังมองเห็นน่ะความฝันของลูกหมูคืออยากเป็นนักโบราณคดีเพราะว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์พม่าอายุประมาณ
ครับ
11-12 อะค่ะก็เริ่มที่จะฝึกอ่านฝึกเขียนภาษาพม่าเองละเพื่อที่จะนั่งอ่านพงศาวดารของพม่าให้รู้เรื่องซึ่งในวัย 12-13 อะเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะค่ะว่าพงศาวดารพม่าส่วนใหญ่จะบันทึกเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าพม่าเป็นอาณานิคมอังกฤษไอเราก็ไปเรียนภาษาพม่าแล้วก็มานั่งอ่านพงศาวดารเองจนกระทั่งนั่งทำตำราส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างไว้ในวัยนั้น
อืม
แล้วเราฝันว่าเราอยากเป็นนักโบราณคดีเพราะเรารักในพระจริยวัตรอันงดงามของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองซึ่ง
ครับ ครับ
เราก็เลยเอาคำว่าวดีจากหงสาวดีเนี่ยแหละแต่พม่าจะออกเสียงว่าขันตวตี เราก็เลยใช้คำว่าวตีมาเป็นกาญจนวตีค่ะ
ครับ น้องลูกหมูครับการเขียนบทกลอนบทกวีของน้องลูกหมูในแต่ละครั้งนะครับน้องลูกหมูเองต้องการสื่อหรือว่าถ่ายทอดอะไรให้กับคนอ่านนะครับ
ความรู้สึกนึกคิดในขณะนั้นต่อเรื่องราวใดๆที่เรารู้สึกกับมันอย่างเช่นในความรู้สึกส่วนตัว เราอาจจะถ่ายทอดความเศร้าความเหงา โดยส่วนตัวออกไปก็ได้
ครับ
หรือในทางสังคม อย่างเราได้ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆหรือฟังจากข้อมูลข่าวสารทางทีวีหรืออ่านออนไลน์แล้วเรามีความรู้สึกร่วมกับสิ่งนั้น
ครับ
อย่างเช่นช่วงโควิดซึ่งเรารู้สึกเศร้ากับการเสียชีวิตที่บ้าน การรอเตียงรอตายเราก็เขียน หรือแม้แต่เรื่องของ สิ่งแวดล้อม เราดูสารคดีในทีวีเรื่องปลาในแม่น้ำโขงซึ่งเขาไม่มีที่จะวางไข่เพราะมีการสร้างเขื่อนทำให้กระแสน้ำโขงมันพัดแปรผันทิศทางไป เราก็ด้วยความเป็นเด็กช่างจินตนาการถ้าฉันเป็นปลาฉันจะรู้สึกยังไงเราก็เขียนในมุมมองของปลาชื่องานว่าความสงสัยของปลากับหยดน้ำตาของแม่น้ำ
ครับ
เราก็เขียนว่า
อืม
ปลามันงงว่าเฮ้ยแม่น้ำทำไมท่านไม่พัดมาตรงนี้ให้ฉันวางไข่ได้สักทีล่ะมันก็เป็นความงงของปลาแม่น้ำก็ตอบว่าแม่อยากจะพัดมาตรงนี้ใจจะขาดแต่มนุษย์สร้างเขื่อนขวางกลางอกแม่ทำให้แม่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็เขียนมันออกมาก็จะใช้วิธีนี้ค่ะกับทุกเรื่องราวที่เขียนตลอดนะคะ
ครับ ครับ
น้องลูกหมูครับใครคือครูกวีหรือบุคคลต้นแบบของน้องลูกหมูครับ
บุคคลต้นแบบของลูกหมูคืออาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ค่ะต้องเล่าย้อนไป ช่วงสมัยมัธยมปีที่5ค่ะซึ่งลูกหมูก็ยังเป็นเด็กนักกิจกรรมของโรงเรียนอยู่คุณครูที่สอนภาษาไทยที่เอาหนังสือมาอ่านให้ฟังอะค่ะ
ครับ
ท่านชวนไปค่ายของสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย ตอนนั้นครูชวนว่าไปเที่ยวกัน <laughs> เราได้ยินคำว่าไปเที่ยวเราก็ตอบตกลงโดยไม่ถามอะไรเลยจริงๆในค่ายเนี้ยค่ะมันเป็นค่ายวรรณกรรมให้นักเรียนที่เข้าร่วมอะค่ะไปตามรอยท่านสุนทรภู่แล้วก็ฝึกเขียนนิราศตามรอยท่านแล้วในวันสุดท้ายของการอบรมก็จะมีท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มาบรรยายปิดค่าย ซึ่งพอเราได้รู้กำหนดการว่าท่านจะมาท่านคือคนที่เขียนเรื่องเหยี่ยวระยับปีกกลางเปลวแดดค่ะ
ครับ
คนที่เขียนภาพเหยี่ยวบินบนฟ้ากลางแสงตะวันให้ปรากฏในใจเราได้คือใครหนอเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นเทวดาเด็กน้อยอยากรู้
อืม ครับ
ก็เลยตื่นเต้นมากตอนที่ท่านมาบรรยายท่านจะอ่านบทกวีที่ท่านเขียนก่อนเป็นการนำเข้าการบรรยาย ลูกหมูก็ดื่มด่ำล้ำลึกกับบทกวีของท่าน ท่านอ่านจบเข้าสู่การบรรยายแล้วดิฉันก็ยังจมดิ่งอยู่ตรงนั้นค่ะกระทั่งไม่ได้ฟังว่าท่านบรรยายอะไร
อืม
<laughs> ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอาตายแล้วฉันไม่ได้เนื้อหาอะไรเลยนี่นาท่านบรรยายจบแล้วก็เลยขอให้ครูภาษาไทยอะค่ะ
<chuckles> ครับ
พาเข้าไปกราบท่านแล้วก็ถามคำถามว่าอาจารย์คะถ้าหนูอยากที่จะเขียนกลอนได้ดีๆแบบนี้บ้างจะเป็นไปได้ไหม ท่านก็กรุณาให้คำตอบว่าเป็นไปได้แต่ว่าต้องรับเงื่อนไขหนึ่งข้อก็คือเธอต้องเขียนกลอนทุกวันอย่างน้อยวันละ1บทก็คือวันละ4บรรทัดทำได้ไหมไอเราก็รับปากไปอะค่ะไม่รู้หรอกทำได้ไม่ได้แต่รู้สึกว่าเขียนงานวันละ4บรรทัดโอ้ง่ายจังทำได้ค่ะแต่
ครับ อืม
ไอการที่รับปากไปอะเราไม่เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เรามีพัฒนาการในการเขียนดีขึ้นนะคะ
ครับ
เราก็เลยต้องพิสูจน์ที่พี่ๆถามว่าช่วงเรียนทำไมถึงยังเขียนกลอนช่วงมหาลัยทำไมถึงยังเขียนกลอนเพราะว่าเราจะพิสูจน์คำพูดอาจารย์นวรัตน์ว่าถ้าเราเขียนกลอนทุกวันอย่างน้อยวันละ4บรรทัดเนี่ยมันจะทำให้เราเขียนกลอนได้ดีขึ้นจริงไหมเราอยากพิสูจน์ว่ามันไม่จริงแล้วเราจะมาบอกท่านว่าหนูก็เขียนอย่างที่อาจารย์บอกแล้วไงคะมันก็ไม่เห็นได้เลย
ครับ
<laughs> คือทุกอย่างเราต้องพิสูจน์แล้วพอเราเขียนมาเรื่อยๆอ่ะเราก็ได้อยู่ในแวดวงวรรณกรรมมาเรื่อยๆทุกปีอะค่ะอย่างน้อยปีละ1ครั้งลูกหมูจะได้พบกับท่านอาจารย์นวรัตน์แล้วลูกหมูจะมีกลอน1ชิ้นไปส่งมอบให้ท่านเสมอในทุกปีมาจนถึงปัจจุบันแล้วสิ่งที่ทำให้ลูกหมูรู้สึกว่าท่านอาจารย์เป็นต้นแบบของลูกหมูก็คือในช่วงหลังๆอะค่ะช่วงที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลูกหมูได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ในการที่ท่านแนะนำสั่งสอนทั้งวิชากวีและวิชาชีวิตให้ลูกหมูมาตลอดหลายปีมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ยังต้องเขียนการบ้านส่งอาจารย์อยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วยิ่งได้พูดคุยยิ่งได้สนทนายิ่งได้รับฟังมุมมองทัศนะต่างๆที่ท่านมีต่อทุกสิ่งเรารู้สึกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ากราบคนหนึ่งของเราอะค่ะก็เลย
ครับ
ยึดท่านเป็นหลักในการเขียนงานแล้วก็เป็นหลักในการใช้ชีวิตจากนั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ
ครับ
น้องลูกหมูครับน้องลูกหมูคิดว่าผลงานที่ผ่านมาหรือผลงานณปัจจุบันของน้องลูกหมูอะไรยังขาดหรืออะไรที่ต้องการการปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ
งานกวีนิพนธ์คืองานทางด้านความรู้สึก
ครับ
อะไรที่ขาดถ้าเราเขียนโดยที่เราไม่รู้สึกกับสิ่งนั้นเราจะได้งานที่เหมือนเป็นงานแห้งแล้งเป็นกวีนิพนธ์ที่เหมือนใกล้ตายแต่ถ้าเรารู้สึกกับสิ่งนั้นไม่ว่าเรื่องนั้นเราจะเสนอในมุมมองใดอย่างน้อยเราจะเคารพในความรู้สึกนึกคิดของตัวเองซึ่งสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงก็คือเรายังต้องฝึกในการเจียระไนความรู้สึกตัวเองซื่อตรงต่อสิ่งที่เรารู้สึกซื่อตรงต่อความคิดของตัวเองและสื่อสารโดยการเลือกคำที่ตรงกับความรู้สึกที่สุดอย่างเช่น
อืม
เรารู้สึกในตอนเช้าว่าแสงแดดมันส่องมากระทบพื้นโลกเนี้ยค่ะ เราจะใช้คำว่าอะไร
ครับ
สาดส่องภาพทาเห็นไหมคะสิ่งที่ลูกหมูยังต้องฝึกคือการเลือกคำให้ตรงต่อความรู้สึกที่สุดเรายังต้องฝึกอยู่ทุกวันทุกวันที่นั่งเขียนการบ้านส่งอาจารย์ท่านทุกวันก็คือฝึกสิ่งนี้ค่ะฝึกเจียระไนความรู้สึกแล้วกลั่นกรองออกมาเป็นถ้อยคำให้ได้ตรงที่สุดเท่านั้นเองอะค่ะ
ครับ ครับน้องลูกหมูครับจากผลงานกวีที่น้องลูกหมูได้ถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือให้เราได้อ่านกัน 2-3 เล่มนะครับเล่มไหนได้รับรางวัลอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นเล่มทุกขณะกระจ่างชัดสัมผัสใจค่ะเป็นเล่มที่ได้รับการตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ On Art ในปี 2562โดยมีท่านอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างเป็นที่ปรึกษาในการจัดพิมพ์แล้วก็เป็นผู้เขียนคำนิยมค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเล่มนี้เป็นรวมงานตั้งแต่ หลังเรียนจบจนกระทั่งถึงปี 61 ได้รับรางวัล ชนะเลิศโล่พระราชทาน Seven Book Award แล้วก็รางวัลหนังสือดีเด่นของสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงรางวัลซีไรต์ของปี 62 ประเภทกวีนิพนธ์ค่ะ
ครับ
เล่มล่าสุดก็คือดวงตากวี ดวงตากวีเนี่ยก็เป็นงานเขียนที่ลุงหมูตั้งใจ จะเขียนหนังสือสักเล่มเพื่อเซอร์ไพรส์อาจารย์นวรัตน์อยากให้เป็นของขวัญเพื่อขอบคุณที่ครูคอยแนะนำสั่งสอนมาตลอดเวลาหลายปีอะค่ะ
ครับ
ก็เลยเขียนเล่มนี้
อืม
เนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่ลูกหมูอยากบอกครู ความรู้สึกเล็กๆของเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเล่มนี้ก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2 Seven Book Award แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงรางวัลซีไรต์ปี 65 ค่ะ
ครับก็ถือว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์มีรางวัลรองรับนะครับ
น้องลูกหมูครับน้องลูกหมูกำลังจะบอกว่าความพิการทางการเห็นไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการเขียนงานกวีนิพนธ์ใช่ไหมครับ
คือเมื่อก่อนเราคิดว่าเรามองไม่เห็น เราจะเขียนหนังสืออย่างไร เพราะว่าอย่างที่เราได้ฟังงานที่ครูภาษาไทยอ่านให้ฟังอ่ะ ไอเหยี่ยวกระยาปีกกลางเปลวแดดอ่ะ
ครับ
มันเป็นภาพใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนเราต้องเห็นภาพแล้วเราถึงจะเอาภาพนั้นมาเขียน แต่เราตาบอดเราจะทำยังไงล่ะ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคือ แม้ว่าเราตาบอดอะค่ะ เรายังคงมีประสาทสัมผัสที่เหลืออีก หลากหลายเลย เรายังมีหูในการได้ยินและฟังเสียงที่ละเอียดลึกซึ้ง เรายังมีจมูกในการ ได้กลิ่นและ วิเคราะห์ว่า กลิ่นดอกไม้แต่ละดอกมันต่างกันอย่างไร เรายังมีลิ้นในการลิ้มรส อาหารเครื่องดื่มตลอดจนอะไรอีกหลากหลาย และที่สำคัญที่สุดคือประสาทสัมผัสทางใจอะค่ะ มันคือมโนทัศนะ
ครับ
ประสาทสัมผัสทางใจคือแหล่งรวมตาหูจมูกลิ้นกายไว้ที่ใจ มีคำว่าตาด้วยนะคะเพราะว่าเราเห็นผ่านทางใจได้
อืม ครับ
เราเห็นภาพทุกภาพผ่านทางใจได้ และเราสามารถนำภาพเหล่านั้นน่ะ มาเขียนถ่ายทอดให้คนอื่นเห็นภาพตามเราได้เช่นกัน ดังนั้นความที่เรามองไม่เห็นด้วยสายตาภายนอกอ่ะ มันไม่อาจจะปิดกั้นมโนทัศนะภายในในการเห็นของเราได้ เท่านั้นเองค่ะ
ครับ
แปลว่าสาระสำคัญของการเขียนกวีนิพนธ์นี่คือความรู้สึกบวกกับจินตนาการหรือเปล่าครับ
สำหรับลูกหมูก็คือใช้คำว่าภาพความรู้สึก คือเราต้องมองเห็นความรู้สึกเป็นภาพ
ครับ
อย่างที่ลูกหมูเขียนไป บทหนึ่งซึ่งเขียนเมื่อ 2-3 วันนี้ค่ะ คือเป็นบทที่เขียนถึงช่วงที่ได้ไปเที่ยวทางเหนือ แล้วเราไป เอนตัวลงนอนดูดาว ซึ่งเรามองไม่เห็นดาวบนฟ้าจริงๆค่ะ แต่ว่าจากภาพบรรยากาศ จากคนที่เราไปด้วยเขาเล่าความรู้สึกของเขาให้ฟัง มันประมวลออกมาเป็นมโนทัศนะทางใจแล้วเราเห็นเราก็เลยเขียนว่าหยาดน้ำค้างพร่างพรมเย็นลมป่า
ครับ
อยากหยิบดาวบนราวฟ้าลงมาฝัน รับอุ่นไออารีสู่ชีวัน อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนใจได้ไหมดาว เนี่ยค่ะ คนฟังจะเห็นภาพตามที่เราเห็นในใจ
อืม ครับ
มันคือภาพความรู้สึกทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ
น้องลูกหมูมีเป้าหมายหรือความฝันสูงสุดในชีวิตไหมครับ
ถ้าทางด้านการเขียนก็คือจะเขียนไปเรื่อยๆ อยากถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด อยากส่งต่อพลังแห่งความรักความหวังและสันติไปสู่ผู้คนทั้งในไทยและในโลก โดยไม่มีข้อจำกัดทางภาษามาเกี่ยวข้องค่ะ
ครับ
น้องลูกหมูครับน้องลูกหมูเป็นคนชอบทำกิจกรรมอื่นๆที่นอกจากเขียนกลอนไหมครับ
ชอบถ่ายรูปค่ะ
ลูกหมูฟังเพลง
ส่วนเพลงก็จะฟังบ้างค่ะ
และการถ่ายภาพนี่คือเป็นงานอดิเรกเสริมที่ชอบทำเป็นอย่างไรบ้างครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่คนตาบอดไม่เคยเชื่อว่าตัวเองสามารถถ่ายรูปได้ดี
ครับ
เราไม่ต้องถ่ายได้ดีพี่ เราถ่ายให้มีความสุข เขียนหนังสือก็ไม่ต้องทำให้มันได้ดี ไม่เคยคิดว่าทุกอย่างที่ทำมามันจะออกมาดีหรือไม่ดี แค่มีความสุขไหมอ่ะ ถามแค่เนี้ย เพราะว่า เราเคยติดกรอบ คือเราตั้งแต่เด็กจนโตอะค่ะ ผู้ใหญ่จะบอก เฮ้ย เธอต้องเรียนให้ดีนะ เธอทำงานเธอต้องทำงานดีๆนะ ทุกอย่างอะไรมันต้องดีไปหมดซะทุกอย่าง แต่ได้มุมมองใหม่มาจากอาจารย์นวรัตน์ค่ะครูท่านบอกว่าโฟกัสที่ความสุข โอ้โห มันทลายทุกกำแพงอ่ะ เหมือนเราเปิดกรงชีวิต ที่มันพันธนาการเราไว้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ
พอเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้วมันมีความสุข ดีไม่ดีก็ช่างหัวมันไป มันไม่ได้สำคัญเท่ากับความรู้สึกสุขในใจเราอะค่ะ ลูกหมูไม่ได้เขียนงานดีที่สุดในบ้านเมืองนี้ แต่ลูกหมูเขียนงานด้วยความสุขที่สุดในชีวิต ลูกหมูถ่ายรูปไม่ดีเท่าคนมองเห็นแน่ๆ
ครับ
แต่ลูกหมูกดโทรศัพท์ทุกครั้งด้วยความสุขด้วยรอยยิ้มว่าเธอเนี่ยมือฉันจับโดนดอกไม้ดอกเนี้ยมันสวยในใจฉันนะฉันจะกดถ่ายภาพเนี่ยเก็บไว้ แค่นั้นเองอะค่ะพี่ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นมารองรับที่มันดูสวยงามที่มันดูแบบจริงจังอะไรอะค่ะชีวิตมนุษย์มันซับซ้อนเกินพอแล้วอะเราทำให้มันง่ายๆแค่นั้นมันก็น่าจะดีนะ
อืม ครับ น้องลูกหมูครับทุกวันนี้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำมากน้อยขนาดไหนครับ
มากมากแบบล้านเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เราโฟกัสที่ความสุขอะ คืออย่างนี้ค่ะมันมีทฤษฎีความสุขของอัลแบร์กามูซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่เรารักมากๆในทฤษฎีนี้เขาบอกว่ามี4ประการเนี้ยมนุษย์ก็จะมีความสุขแล้วก็คืออยู่ในที่อากาศโปร่งได้ทำงานสร้างสรรค์ ไม่ทะเยอทะยานและการได้รักใครสักคน
ครับ
แค่นี้ค่ะ เราดำเนินชีวิตตามหลักความสุขของอัลแบร์ กามู คือถามว่ามันมีความทุกข์ไหม มันยังมีเรื่องราวต่างๆมากระทบอะค่ะ เรายังคงเฟล เรายังคงดาว เรายังคงเสียใจกับบางเรื่องราว แต่เมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านไป เราก็จะกลับมาอยู่กับความสุข ความละเอียดลึกซึ้งในใจตัวเองได้เสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องฝึก บางวันเราก็ยังตื่นมาพร้อมกับความไม่อยากตื่น บางวันเราก็ยังคงร้องไห้หลับไปกับน้ำตาเมื่อมีเรื่องราวไม่สบายใจ
ครับ
แต่เช้าขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าเราได้ตื่นมาและทำในสิ่งที่เรารัก ได้เขียนงาน ได้ใช้ชีวิต ได้เรียนรู้โลก เรียนรู้ชีวิตตัวเอง เท่านี้มันก็มากพอแล้วอะค่ะ
ครับน้องลูกหมูครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับมีคำถามคำถามหนึ่งอยากจะถามน้องลูกหมูนะครับว่าคนเราทุกคนนะครับหรือแม้กระทั่งคนพิการมักจะคิดว่าถ้าเรามีสิ่งอื่นใดที่ไม่เหมือนคนอื่นเราจะไม่มีความสุขน้องลูกหมูอยากจะบอกอะไรเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นครับ
ถ้าคุณนิยามความสุขว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกทางใจอ่ะ มันก็จบเลย แต่ถ้าคุณเอาความสุขของคุณไปแขวนไว้กับสิ่งอื่นอย่างอื่นผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะ อย่างสมมติว่าเราเอาความสุขของเราไปแขวนไว้กับรถยนต์คันหนึ่ง
ครับ
รถยนต์คันโปรดของเรา เราได้รถคันนี้มาเรามีความสุขมากๆเลย แต่พอแมวที่เลี้ยงไว้อะไปข่วนโอ้เราก็ไม่มีความสุขแล้ว เพราะว่าความสุขเราอ่ะมันไปแขวนอยู่กับรถคันนั้นไง
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าความสุขของเรา มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกอ่ะ แต่มันอยู่ที่ใจเราอะค่ะ เราสามารถปรับโฟกัสใจเรา
ครับ
เราควบคุมสิ่งภายนอกไม่ได้ เราควบคุมไม่ให้รถมันมีรอยแมวข่วนไม่ได้ แต่ถ้าความสุขเราอยู่ที่ใจอ่ะ เราสามารถที่จะปรับใจเราให้มันเข้าสู่สภาวะของความปกติสุข ความสุขคือความปกติอะค่ะ จริงๆเขาถึงใช้คำว่าปกติสุขไง
ครับ ครับ
ใช่ เราต้องมีความสุขทางใจเป็นปกติ อันนี้คือไม่ได้อิงกับหลักศาสนาใดเฉพาะ แต่เป็นหลักสากลโลก เป็นหลักพื้นฐานของมนุษย์จริงๆเลย เท่านั้นเองอะค่ะ
ครับ
และที่ผ่านไปนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์น้องลูกหมูนะครับ และวันนี้คำนิยามของบทสนทนาของเราคือคำว่าความสุข ความเชื่อ ถ้าเราเชื่อเราศรัทธา เมื่อเราทำทุกอย่างบนพื้นฐานที่ว่าทำแล้วมีความสุขไหม ถ้ามีความสุขก็จงทำต่อไป มันปลดล็อกหรือทลายข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ด้วยเหตุผลนี่แน่นโน่นนะครับ แต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุข ไม่ต้องคิดว่าดีหรือไม่ดีแต่อยู่บนพื้นฐานความสุขนะครับ วันนี้เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้เรื่องราวจากกวีท่านหนึ่งนะครับเราก็รู้สึกว่าได้รับประโยชน์ ขอบคุณน้องลูกหมูมากๆนะครับ ที่วันนี้มาเป็นแขกในรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณหทัยรัตน์ จตุรวัฒนาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้และวันนี้นะครับรายการของเราได้นำข่าวกรุงเทพมหานครเตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชัน Bangkok for All เพื่อสร้างชุมชนคนพิการและสนับสนุนการเข้าถึงสิทธิของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาโดยนายภานุมาศสุขอัมพรที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้กล่าวถึงเทศกาล Bangkok for All หรือกรุงเทพเพื่อทุกคนนะครับว่า ในงานจะเปิดให้คนพิการเข้ามาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Bangkok for All โดยกรุงเทพมหานครนะครับกำลังรวบรวมจำนวนคนพิการทั้งหมดไว้ในแอปพลิเคชันเดียวเพื่อจัดการนำคนพิการเข้าถึงสิทธิตามกฎหมายการจำแนกผู้พิการด้านต่างๆนะครับเช่นสถานภาพความพิการที่อยู่อาศัยโดยกรุงเทพมหานครนะครับได้เชื่อมโยงกับผู้ประกอบการที่ต้องการสนับสนุนผู้พิการหากผู้พิการลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน Bangkok for All จะได้รับสิทธิพิเศษจาก Lazada Grab Bike ผู้ประกอบการและสินค้าต่างๆที่กรุงเทพมหานครตกลงทำความร่วมมือไว้เพื่อมอบสิทธิให้คนพิการหลากหลายมากขึ้นนะครับลดค่าใช้จ่ายของคนพิการและครอบครัวด้วยนะครับซึ่งกรุงเทพมหานครเองนะครับต้องการสร้างชุมชนของคนพิการในรูปแบบแอปพลิเคชันเพื่อให้ทราบว่าคนพิการกลุ่มใดต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนกลุ่มใดไม่ต้องการความช่วยเหลือกลุ่มใดที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ทำให้การสนับสนุนเงินหรือความช่วยเหลือต่างๆจากกรุงเทพมหานครสามารถทำได้ตรงจุดมากขึ้นไม่หว่านทั้งหมดเหมือนที่ผ่านมานะครับทำให้สูญเสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์เนื่องจากผู้พิการบางกลุ่มสามารถดูแลตนเองได้ไม่ต้องการความช่วยเหลือหรือผู้พิการบางกลุ่มนะครับไม่ต้องการเงินแต่ต้องการคนดูแล การช่วยเหลือต่างๆนะครับต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงความต้องการของผู้พิการแต่ละกลุ่มนะครับทั้งนี้นะครับการลงทะเบียนคนพิการในแอปพลิเคชัน Bangkok for All นะครับจะบันทึกที่อยู่อาศัยของผู้พิการไว้ในแอปพลิเคชันซึ่งกรุงเทพมหานครเองนะครับสามารถติดตามไปเยี่ยมหรือมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครประจำเขตเข้าไปช่วยเหลือติดตามสนับสนุนสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้พิการที่ไม่มีคนดูแลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนการดูแลคนพิการรูปแบบใหม่โดยจะใช้การสนับสนุนแบบสงเคราะห์น้อยลงและสนับสนุนให้ผู้พิการอยู่ได้ด้วยตนเองมากขึ้นผ่านเครือข่ายผู้พิการซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งนี้จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้พิการลงทะเบียนมากขึ้นเพื่อสิทธิของผู้พิการเองนะครับและนายพานุมาตรเองนะครับได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ต้องการการมีส่วนร่วมถึงแม้จะเป็นงานคนพิการแต่ต้องลบภาพความแบ่งแยกแตกต่างในสังคมให้ได้ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการต้องใช้ชีวิตร่วมกันได้ร่วมงานหรือร่วมกิจกรรมเดียวกันได้นะครับปัจจุบันนะครับกรุงเทพมหานครได้ทดลองนำเด็กพิการมาเรียนร่วมห้องเดียวกับเด็กปกติแล้วนะครับเพื่อขจัดความแตกต่างในใจของเด็กพิการซึ่งมีความรู้สึกไม่เท่าเทียมแต่ไม่พูดออกมานะครับกรุงเทพมหานครนะครับต้องการสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างปกติไม่แบ่งพื้นที่สำหรับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทุกคนควรใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับขอขอบคุณที่มาของข่าว The Reporter นะครับ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ